อ่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันที่โรงแรม Hoshino Resorts Tomamu นะคะ ตอนนี้เราเพิ่งนั่งรถบัสออกจากโรงแรมริโซนาเระกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปว่ายน้ำกันที่มินามินาบิ
ไปทำอะไรกันคะ ว่ายน้ำ มินามินา
มินามินา
บีชค่ะ
บีช
<laughs> ไปว่ายน้ำเหรอครับกายไปว่ายน้ำเหรอครับ
ว่ายน้ำว่ายน้ำเหรอะคะ
อ๋อ
ว่ายน้ำจะไหวอะคะมันจะหนาวไหมคะ เอาหัวโขกอะ
อ่าถึงแล้วนะคะ Mina Mina Beach นะคะโอ้ย
โอเคค่ะหนาวอย่างนี้ยังว่ายน้ำได้เหรอคะเนี่ย
มันเป็นน้ำอุ่นค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ <laughs> นี่ไงนี่ไงโอ้ยสระว่ายน้ำใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยค่ะ โอ้ สระว่ายน้ำใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย โอ้ดูสิดูสิ อุ่นมากเลยเนาะ ฮะ อุ่นมากเลยนะเนี่ยน้ำใสแจ๋วเลยโอ้เครื่องเล่นเพียบเลยค่ะ นี่แฮมซี
หืม
ทำอะไรคะ
มันมีแหมซีแปลว่าอะไร
ไม่รู้เรียกไปเรื่อย <laughs> ทำอะไรคะ
เขียนในใบอันนี้ค่ะ
กรอกใบชิงโชคเหรอฮะ
ไม่ใช
เอาไม่ใช่เหรออ่า
่อันนี้มันเป็นบัตรเข้า
อ๋อบัตรเข้าเหรอฮะ
ใช่ ก็คือเหมือนเราซื้อแพ็กเกจมา มันแพ็กเกจที่รวม Mina Mina Beach ด้วย อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนคีย์การ์ดสำหรับล็อกเกอร์เราเลยด้วย
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะกรอกเร็วๆหน่อยค่ะอยากเล่นแล้วค่ะ ใช่ไหมเกต ใช่ไหมเล่นอะไรดีเกตไหนบอกเราดิ ฮะ
อ่าสำหรับใครที่พลาดไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมานะคะเขาก็มีให้เช่าด้วยนะคะ
อ๋อบิกินี่เหรอะคะ
ใช่ แล้วก็ราคาก็อยู่แบบนี้ใช่ค่ะ
อ๋อ ราคาตามนี้ค่ะ พันกว่าพันกว่าเยนนะฮะอ่าพันหนึ่งอ่ะกับห้าร้อยค่ะเอามามะเอาตัวที่ใส่แล้วนมโตๆมีไหม
ประมาณนี้ ไม่มีค่ะแบนหมดค่ะมามาเอาชุดมาเองค่ะ
อ๋อแล้วค่ะอ๋อ อ๋อ
จะบอกว่าเข้ามาในนี้นั้นร้อนมาก
เอออุ่นเลยค่ะเออข้างนอกนี่หิมะเลยนะคะ
ใช่
นี่นี่หิมะหิมะเข้ามาข้างในนะคะอุ่นค่ะอ่ะไปกันดีกว่าไป ลงลิฟต์ไปเลยเหรอครับหมามาเอ้ยลงบันไดเลื่อนเลยเหรอคะ โอ้ยนี่มีอะไรคะเนี่ยดูสิแทมโบลีนแทมโบลีนบันจี้ มีปีนด้วยมีสไลเดอร์ด้วยโอ้อยู่ตรงไหนกันเนาะ
มีกระโดดด้วยนะ
โอ้ดูสิ เปลี่ยนรองเท้าก่อนค่ะ ฮะ
มาไหม
ไหนคะ ไหนคะ แล้วมีเหรียญไหมคะ
เดี๋ยวถือก่อน
ฮะ
แป๊บนึงนะขอเอา
ยังไงคะเนี่ยล็อกเกอร์ค่ะ
ขอเอาของใส่กระเป๋าก่อนค่ะไม่งั้นมัน
นี่เป็นล็อกเกอร์ที่ใช้เสร็จแล้วเขาก็จะคืนเงินมั้งคะใช่ไหมเราเคยที่ญี่ปุ่น
ใช่
อ่ะหยอดไปเลยค่ะ ไม่ใช่มาเปิดออกได้เลยมานี่แล้วก็เวลาจะล็อกอ่ะค่อยเอาเหรียญมาโอ้
ทำไมอ่ะ อ๋อ อ่ะใช่ ถอดรองเท้าสิคะ
เวียนหัวค่ะมามานี่เออ
กระเป๋า
เออ
รู้ได้ไงที่ใส่กระเป๋า
<laughs> โอ้ไงคะโอ้ในอันนี้เราเก็บรองเท้าก่อนนะฮะ
เดี๋ยวก่อนแกทีละคนทีละคนเอาของไกล
ไปเกตกายไปเอารองเท้ามาคู่หนึ่งแล้ว ถอดรองเท้าเลยดีกว่ามั้ง
อืม
อ่าถอดรองเท้าค่ะโอ้กายใส่รองเท้าใหญ่ขนาดนี้เลยฮะตี <laughs> อันนี้คือเดี๋ยวยังไงฮะ
ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ
อ๋อไปล็อกเกอร์ก่อนนะฮะแยกชายหญิงนะฮะเนี่ย
ใช่แล้วอ่ะอันนี้บัตรล็อกเกอร์ป๊าป๊า
อ๋อโอเค
เดี๋ยวหยิบชุดป๊าป๊า
เดี๋ยวเกตไปกับป๊าป๊าใช่ไหมคะ เฮ้ยไม่ใช่ค่ะ กายไปกับป๊าป๊าใช่ไหมคะ ฮะ ยังไงไม่ใช่ค่ะอ๋อผู้ชายก็ต้องไปกับผู้ชายผู้หญิงไปกับผู้หญิงนะอ่ะไปอ่ะไปเดี๋ยวเจอกันตรงนี้นะ ไปกายไป โอ้เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วก็ลุยเลยเหรอ อ๋อนี่ไงโอ้โหคลื่นยักษ์ค่ะกาย จะให้ดูดิ น้องกายเห็นเปล่า นี่มีคลื่นยักษ์ด้วย โอ้โห โอ้โหโอ้โห คลื่นยักษ์ค่ะกาย น้ำเย็นไหมลองไปแตะดูสิ เข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปใกล้กว่านี้ดิ <laughs> เออ เป็นไง เย็นเปล่า อุ่นอุ่นลงไปลุยเลยค่ะกาย โอ้ดูสิเล่นกันมันเลยโอ้ เล่นกันมันเลยโอ้ ดีไหมคะ เจเจมาแล้วเจเจ โอ้ยคลื่นยักษ์เลยลุยค่ะ หัวยาวไหม เรือเป็ดเหรอฮะอะไรคะ อ๋อหนึ่งพันเยนค่ะนี่นี่นี่ กายนี่ดูสินี่มีอะไรบ้าง โอ้เนี่ยมีปลาฉลามวาฬด้วยนะ ฮะเย็นไหมเกสเป็นไรทำไมหน้าตาอย่างนั้นคะฮะเย็นเหรออ๋อ เย็นนิดหน่อยอ่ะเย็นนิดหน่อยโอ้ดีจัง ใช่ เออ ดีมากเลยโอ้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 ยถ่ายถ่ายเพลินเออนี่นี่แบบเราอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะไป ไปเช่าปลาฉลามวาฬอย่างนี้ไหม ฮะ เก้าอี้นั่งเหรอ เอาอะไร ห่วงยางห่วงยาง ห่วงยางเอาไปดูดิเอาแบบไหน จะถูกด่าไหมคะว่าแต่งตัวโป๊ไหมคะ
ครึ่งตัวพอนะคะป๊าป๊า
เอาคือตัวเอาถ่ายไปแล้วเมื่อกี้
น้องไม่ดี
เอาไม่ดีอะไรล่ะเอาไม่ทันแล้วค่ะ
ตรงนี้เขามีเช่าห่วงยางด้วย
แม่แอนไป อ๋อห่วงยางค่ะ
แล้วก็จะมีราคาไหน
อ๋อนี่มีห่วงยางหมดเลย อ๋อนี่เป็นห่วงหลุมค่ะ อ๋อนี่กล้วยนะ เรือกล้วยมาม่าถูกอะไรพูดเขาไว้อยู่
เขาบอกว่าต้องมี wristband เท่านั้น
wristband เท่านั้นเหรอ อ๋อ บอกไม่ให้เลือกในราคาพันเยนกับพันห้าร้อยเยน
เขาบอกว่า ใช่มีสองราคาพันเยนกับพันห้าร้อยเยน แต่ถ้าเราเลือกพันห้าเนี่ย
อ่า
เราสามารถใช่สมมติเล่นๆใช่ก็คือเหมือนยืมได้ทีละอัน
เราจะเปลี่ยนกี่อันก็ได้แต่เอาเอาเก่าเอาอันเก่ามาเปลี่ยนก่อน เอามาคืน
แต่ว่าจะเปลี่ยนหลายแบบ
อ๋อเอามาคืน
one four oh four
อ่าซึ่งก็คุ้มอ่ะนี่เราจะเล่นกี่อย่างก็ได้อ่ะ
ใช่ใช
อ่าโอ้ยงี้มันเลย
่
เขาบอกว่ากติกาคือเลือกได้ทุกอย่างเลยอย่างละชิ้น พอเล่นเบื่อแล้วก็เอามาคืนแล้วมาเปลี่ยนได้อ่ะอย่างแรกเอาอะไรคะไปเลือกเร็ว อ่าพิซซ่าอ่ะมาม่าไปหยิบเร็วพิซซ่าอ่ะ อ่าเด็กๆรอช่วยกันลากนะฮะ อ่ะมาม่าไปเอาพิซซ่ามาค่ะ โอ้ยนี่มันอาชีพใหม่มาม่านี่หว่าเด็กส่งพิซซ่า <laughs> เอาไปแล้วเอาพิซซ่าค่ะ เบิกค่ะเบิกงานนี้เบิกค่ะ อ่า unlimit ค่ะเอาไป <laughs> ปิดพุงก่อน อ่าเสมือนว่าผอม <laughs> อ่าขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยกันดีกว่าขึ้นไปเลยดีกว่าโอ้โห กายไปไหนแล้วกายกายมาขึ้นพิซซ่าเร็วๆอันนี้มันรสอะไรครับพิซซ่านี้
มันรสมันรสเนื้อ
ฮะ
มันรสเนื้อ
รสเนื้อเหรอ อร่อยไหมคะ
รสรวมแล้วกัน
รสรวมอ่ะขึ้นพิซซ่ากันเลยดีกว่าค่ะ
กระโดดขึ้น
เออ อ่า อ่า อ่ามาแล้วค่ะขึ้นแล้วค่ะเออโอ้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 ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอาใหม่ป้าจับพิซซ่าให้ขึ้นใหม่อ่า เออเอาเกสปัดขาน้องขึ้นไป โอ้ยโอ้ย <laughs> อ่าขึ้นมาขึ้นมาเกสขึ้นมาค่ะ มันเลยค่ะมี โอ้โอ้โหมีพิซซ่าค่ะอ่ะฮะ เอ้ยเด็กโตเหรอคะอ๋อ ห่วงยางห้าร้อยบาททำอะไรได้บ้างคะ
ห้าร้อยบาทนี่อะค่ะร้อยกระป๋องกระป๋อง
<laughs> อ่าลากลากค่ะ เบื่อแล้วไปเปลี่ยนมา เข้าไปนั่งเลยครับโอ้ โอ้โห ไก่ก็ไปนั่งแล้วเป็นไงครับโอ้ สบายเลยงานนี้ นั่งได้ทีละคนเปล่าสองคนได้ไหมสองคนได้อยู่อ่ะ
ผู้ใหญ่อะ
อ่าอ่าไปเกตกายได้อ่านอนสบาย <laughs> เออใช่ แต่ถ้ามาม่าคนเดียวเนี่ยเท่ากับทุกคนประมาณสามคนรวมกัน
อย่าเลย
<laughs> อย่าเลย อย่าทะเลาะกันค่ะ นอนลงไปดิกายพิงไปไม่ต้องจับเออพิงไปไม่ต้องจับจับมือจับมือจับมือให้จับมือหมาม่าอ่ะเออนอนลงไป เอาเอาขาอย่างเงี้ยเอาอันนี้ไม่ใช่เอาขาหน้าเอา <laughs> เอ้ยไม่ใช่เอามืออ่ะไม่ใช่ขาหน้าเออ เอายังไงอ่ะ
ไม่เรามันสองคนมันจมไปของเรา
อ๋ออ่ะนอนลงดีๆค่ะอ่ะ นั่งแล้วค่ะเรือจมเลยค่ะโอ้ตายแล้วตายแล้วเรือจมเลย <laughs> จมไหม ไม่จมเหรอ
เกดอย่าพยาว
อ๋อ โอ้เวทมนต์เหรอฮะ
น้ำพุ
นะเวทมนต์เปล่า
ไม่ใช่ หนูอะป๊าป๊าดำลงไปใต้น้ำได้ไหม
ฮะ ดำได้อ่ะ
ดำได้ดำมาดูสิ
เดี๋ยวมาไม่เอาแว่นตากันน้ำเหรอ อ๋อเอาไหมอ่ะเกสดำลงไปเอาเอาหายไปไหนแล้ว อ๋อมีเวทมนต์ค่ะโอ้ โหนี่ปลาจระเข้มาเต็มค่ะจระเข้อ่ะ
จระเข้
อ่ะ เป็นไงเป็นไงเจอไหม นี่ไงลูกบอลเพียบค่ะ <laughs> นี่ไงลูกบอลเพียบเลยค่ะ อ่า ลูกบอลเพียบเลยน้ำเย็นไหมคะ
ไม่เย็น
ไม่เย็นร้อนเหรออ๋อตรงนี้ร้อนเหรอ อ๋อออนเซ็นนะฮะ อ่า
เย็นใช่ไหม
ออนเซ็นค่ะอ่ะเป็นไงฮะเล่นมันเลยค่ะ
ไม่รู้สึกร้อนอ่ะ
ไม่รู้สึกร้อนเลย
หนูรู้สึกอุ่นมาก นี่ดูไหม
อ่ะลูกบอลเยอะเลยค่ะโอ
นี่
้
นี่หนูจะเล่นก่อนนะ
อ่า
ทำไม
ไหนฮะ
ติดมืออยู่อ่ะ
อะไรคะยังไงคะขออีกทีหนึ่ง
ลูกบอลติดมือ
ไหนอ๋อลูกบอลติดมือไหนไหนขออีกทีดิ <laughs> อ๋ออย่างเงี้ยเหรออ๋ออ๋อโอเคโอเคอ่ะอ่ะ เป็นไงฮะโอ้ เล่นกันใหญ่เลยค่ะ อ้าวฝั่งนู้นสนุกกว่าใช่ไหมคะ ไปไปไปเล่นฝั่งนู้นดีกว่านี้มันเบบีไป เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคะกาย กายเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเร็วเอาไปไหนแล้ว โอ้นี่เกิดอะไรขึ้นฮะโอ้ โอ้โห โอ้โห เอามามันคืออะไรคะ คลื่นยักษ์ค่ะโอ้โอ้คลื่นยักษ์อ่ะโอ้โหเต็มเต็มค่ะเต็มเต็ม <laughs> อ้ายเต็มเต็มค่ะเอา เอาเอาสู้สู้โอ้โหสู้เอาสู้เขาโอ้โห คลื่นยักษ์ลุยค่ะโอ้เอาเป็นไงเป็นไง โอ้ทำไมกายไปสู้ตะไกลเลยมาสู้ตรงนี้ดิ <laughs> มามาดูกายดิไปสู้คลื่นยักษ์ตะไกลเลย เอามาใกล้ๆหน่อยเร็ว ยักษ์เหรอ คลื่นยักษ์เหรอครับมามาโอ้โห โอ้โห โอ้โห สู้คลื่นหน่อยครับกายไหนเตะเลยครับเตะ โอ้โห โหดมากๆโหดมากๆเข้าไปลึกๆหน่อยเลยลูก พวกนี้มันเป็นยังไง ต้องจัดการไหม ต้องจัดการเลยเหรอโอ้ลุยอะอ่ะเตะเลยครับเตะเอา เอาคลื่นโยมสงบแล้วครับเอาอดเลยอ่ะ <laughs> ตอนนี้เป็นตาป๊าป๊าบ้างนะป๊าป๊านะนอนชิวบ้าง <laughs> มามาจี้จี้ทำไม
หนูว่ายน้ำอยู่
อ่าว่ายน้ำทุกคนจะเอา เอาไอ้นี่ไปเปลี่ยนเป็น <laughs> อย่าอย่าอย่าถีบหน้าเลยนี่แน่ถีบหน้าเลย
เอาไปฉลามวาฬ
ฉลามวาฬอ๋อเนี่ยป้านอนได้แป๊บเดียวเองค่ะโดนลากขึ้นมาแล้วอ่ะยังไม่ทันได้ชิลเลยอะไรกันเนี่ย ยังไม่ได้นอนเลยเขาลากแล้วแบบว่านอนต้องนอนป๊านิดเดียวเอง อันอันนี้ลากลากไปส่วนอันนี้เป็นทีม
ก็จะเปลี่ยนห่วงยางไหม
อันนี้เป็นทีมทีมลากลากไปเปลี่ยน
ก็จะเอาปลาฉลามวาฬไหม
เอาปลาฉลามวาฬไหม
เอาแต่เอาอีกเก้าอี้นานๆก่อน
เอาเก้าอี้นานๆหน่อยยังไงฮะแล้วเกสว่าไง ฮะ เอาฉลามวาฬป๊าป๊ายังไม่ได้นอนเลย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย